ไปเข้ามาแล้วเนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ยเฮ้ย
อ่า
พัดเอาเขาเข้ามายัง
เข้ามายังไงเฮ้ย
โอ้ยเยี่ยม
ไหนกูลองเปิดเกมหน่อยดิพวกกูจะเจออะไร
เอ้ยกูแดกเลย
อ่า
เอ้ยเข้าวัน
เดี๋ยวกู
เอากดเพย์ไปเลยกลัวไอ้เหี้ยอะไร
ไหนมา
กูสร้างห้อง เดี๋ยวกูสร้างห้อง
โอ้โห เปิดเกมมาได้โคตรหลอน
ไม่ต้องมี password นะเว้ยไม่ต้องมี
เฮ้ยเงียบ ผมอัดคลิปไว้
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงสี่คนด้านบนไหนป่ะ
เนี่ยกูเข้ามาเนี่ย
ผมอัดคลิปไว้
เปิดคลิปก่อนดิเปิดคลิป
กูสร้างเซิร์ฟเวอร์
เปิดคลิปก่อนเปิดคลิปก่อน
ผมเปิดแล้ว
ไปเข้าห้องก่อน
เปิดเปิดก่อนเข้าเกมแล้วด้วยอ่ะ สวัสดีครับแก้วอยู่ผมเอง
สวัสดี
PhewNJ นะวันนี้ไม่ไม่ได้เจอกันตั้งนานละจากที่เลิกทำคลิปไปก็ ตั้งแต่ ปีไหนวะ สองพันยี่สิบห้าปีที่แล้วปะ
อ่า ประมาณสามเดือนที่แล้ว
เออสามเดือนที่แล้วที่เลิกทำคลิปไปแล้วเพิ่งอะกลับมาทำคลิปปีนี้
เอ้ยเข้ามาเลย
เพราะว่าคลิปเนี้ย เพราะมันจะปีใหม่ละผมก็เลยมาทำ เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากูไม่มีทางเลือกเพราะกูต้องกลับมาทำมาก
แต่ละคนโหดร้าย
เออไม่ด่ากูไอ้สัตว์
ทำไมทุกคนหัวโล้นวะ
แล้วทำไมผมไม่มาส่ง
เฮ้ยแต่แต่เกมเขาทำดีขึ้นนะเว้ย
เออ
เฮ้ยเออใช่เกมกำลังดีขึ้น
ทำ ทำไมผมไม่มาส่ง
อันไหนวะกดกดอันแรกอันที่สอง
อย่างไม่ใส่หัวเฟ
จำไม่ได้
ที่สองมาที่
รดดี้เนี่ย
กดกดหนึ่งกดสอง
ทำไม ทำไมทำไมผมเลเวลแปด
กดหนึ่งเหรอ
ทำไมต้องใส่หัวเฟรดดี้คนเดียววะ
หน้าหล่อได้ดูที่
เอา
กดกดหนึ่งกดสองเนี่ยจำไม่ได้
นั่ง
ที่สอง
ที่สองอ๋อเออเล่นกับเพื่อน
ก็หาชื่อ
ห้องไหนครับห้องไหน
หาชื่อ S U P S S U P อ่ะ
อะไรนะ
เออ
ซุปเปอร์อะไรนะคนชื่ออะไรนะซุปเปอร์
เปอร์บอลนั้นน่ะ
ชื่อบานาน่า
ซูเปอร์ไอ้ที่มันมีสามคนใช่ปะ
เออตามบานาน่า
เออเนี่ยคนอ่ะ เข้า มา
S U P นี่ใช่ไหม
เออ เข้า
อ้าว
อ๋อ
ไม่เข้ามาวะ
อ่าเข้ามาละอ้
เข้า
เอ๊ะ
าว
หัวโล้น
มาครบที่หัวโล้นซะด้วย
หัวโล้น
กูเลยอย่างชอบไอ้สัส
กูเล่นคนเดียวไอ้เหี้ย
เวลแปดอ่ะโอ้โหทำไมเวลแปดอ่ะ
ไม่รู้อ่ะไอ้เปิด
โกงว่ะโกงว่ะไอ้พวกเวลแปดนี่ขี้โกงไหมอ่ะ
ทำไมกูเล่นหนึ่ง
เนี่ย
เอาเอาไหนสองไหนสอง
เปิดเสียงนะห้ามปิดเสียงนะ
เฮ้ย
เปิด
เออ
เอาสอง
เสียงแป๊บ
ห้ามห้ามปิดเสียงนะเว้ยห้ามปิดเสียง
ใครใครปิดเสียงกูตบใครปิดเสียงกูตบกูบอกแค่นั้นใครปิด
ต้องปิดเสียงแล้วเว้ยเออ
เฮ้ยห้ามปิดนะเว้ย
เสียงกูตบ
ข้าไม่กูดำคนเดียว ไม่ได้ใช้ไปตากูเป็นยัน
ทำไมทุกคนหัวโล้น
กดดีกดดีกดดีกดกดกดเฮ้ยเฮ้ย
ตอนเมื่อกี้นี่ใส่หัวกูที่เองมาตอนนี้ก็กำมึงกูเขียด
แป๊บเอ้ยแป๊บเอ้ย แป๊บเอ้ยแป๊บเอ้ย
ไอมาสี่คน
เริ่มเลยก็เริ่มเลย
เอาอะไรดีภาคอะไร
เฮ้ยไหนสองเลยภาคสองน้องภาคสอง
เอาภาพอะไร
ขอเดี๋ยวภาคสอง
ภาคสองอ่ะ
กูเลยยังชอบไปภาคสองเพราะว่าอัปเดตใหม่
คืออะไรคืออะไรคืออะไร
ต้องลองต้องลอง
คืนคืนสูงสุดไปเลยที่คุณมีอ่ะ
มันมี real time กับสาม
ไปเลย
real time เลย real time เลย
เออครับครับ
กดเลยกดเลย
ready ready เหรอมี ready
ใน real time
กดขวาล่างอ่ะ
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ๋อ
ขวาล่างไงกดขวาล่าง
ขวาล่างผมไม่มีอะไรเลย
ก็
เอาที่เป็นแบบ not ready อ่ะ ตัวสีแดง
นี่คืออะไร
ขวาล่างเป็นโฆษณาขวาล่างเป็นโฆษณา
ก็ก็อยู่ตรงนั้นเลย
อ๋ออ๋อเอาเลยละโอเคกดกดกดเข้าเล่นอ่ะ
เออกดเลยเอาเออเอา
โอ้โห
กดเข้าเล่นอ่ะ กดเล่นแล้วก็กด
กดเขาเล่นอ่ะ
ทีนี้หนึ่ง
ขวาล่าง ขวาล่าง
ตัวนี้กดสตาร์ท ไม่
เออ
ไอ้นี่นี่
เอา
อย่าแย่งกันพูดแล้วกันเดี๋ยวมันมั่ว
เออเดี๋ยวมันมั่ว
ชูมันขึ้นพูดอ่ะ
ขอเดี๋ยวอย่าแย่งกันพูด
เสียงภาพที่สูง
กำลังพูดเลยว่าอย่าแย่งกันพูด
ไม่แย่ง
เฮ้ยใครแย่งพูดกูตบ
อู้
อู้แหลก
แหลกเว้ยแหลกเว้ย
เฮ้ย
อัลล่า
เฮ้ยเหมือนตัวเขาทำสมบูรณ์ขึ้นปะ
แหลกเว้ย
ใช่ป่ะเหมือนทำสมูทขึ้นมา
เออนะ
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
ไปดูไปที่สโมกไปดูไปเอ้ยแป๊บแป๊บแป๊บ
ไม่เล่นไงวะ
save ก่อน save ก่อน save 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 เกมก่อนแป๊บนึง
กด spacebar ใส่หมวก
เฮ้ยใครใครวิ่งใครวิ่งเข้าอันนั้นก่อนกูตบไปเหี้ย ใครแอบไปครับใครแอบไปกูต่อย
ไปกันหมดเลยแหละเนี่ยเราเรามีสามเรากลัวอะไรล่ะ
ไปไหนวะ
เราลุกกระทืบมันเลยเอาเฮ้ยไปเองอะอะไรอะ
ไม่ไม่ไม่ผมจะมาดูภาคเก่า
คุณเขาไปหมดแล้ว ปกตินะ
เขาว่ามันมีอัปเดตแถวนี้นะเว้ย แป๊บแป๊บแป๊บกูกูหาก่อนมันมีอัปเดตแถวนี้
มันสั่นด้วย
ช่วยกูคิดดิ
มันสั่นด้วย
แล้วกูต้องทำอะไรไม่
มันสั่นจริง
กูกูไปดูมาเขาว่ามันมีอัปเดตแถวนี้
เคยเล่นเลย
เข้าน้ำแป๊บ
กูไม่เคยเล่นเลย
อีแป๊บ
เฮ้ย เริ่มเลยไหมเริ่มเลยไหม
ซีซีช่วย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 กันหาของอัปเดตก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวช่วย
เริ่มเลย
กูไม่เคยเล่นเลย
กูหาก่อน มันอยู่ไหนวะ
หาได้ไหมหาได้ไหม
เฮ้ยกูหา
มันเล่นยังไงวะเนี่ย
ย่อไงวะ ย่อไม่เป็นเว้ย
เฮ้ยมันอยู่แถวแถวเนี้ยมันอยู่
เดี๋ยวเล่นยัง
ใครใครวิ่งเข้าไป
กด
โคตรชั่วเลยพวกมึงเนี่ยวิ่งเข้ามา
เดี๋ยวนี้เข้าไปไว้
ไปกูจะนั่งโต๊ะ
โอ้
ปิดโทรศัพท์ดิ
เดี๋ยวดิ
ปิดปิดปิดโย
ไหนอะเดี๋ยวกูดู
นะ
ปิดปิด
กล้องเดี๋ยวกูดูกล้องเลย
ปิดยูทูบ
ไฟไง กดชิปเปิดไฟเหรอ
เออเหมือน เหมือนว่า real time จะปิดไม่ได้นะ
กดชิป กดเปิดไฟเหรอวะ
หนึ่งสองสาม
กดเอากดตรงนี้ได้
เปิดกล้อง
ทำไมผมดูกล้องไม่ได้นี่
แบตรถอยู่ กูดูกล้องเลยเนาะ
เออใครดูกล้องไป
ก็ดูกล้องได้เลย
เฮ้ยเสียงเลยเสียงเสียงไอ้นี่ว่าไง
ไม่ไม่คือผมอยากรู้ว่าผมจะออกโต๊ะยังไง
ทำไมเราไม่
นั่นเหรอทำไมกูสึกมันหายไปตัวนึงวะ
เพราะว่า
กด
อย่าเพิ่งนะ ทำไมกูสึกมันหายไปตัวนึงถ้าไม่ใช่นี่หว่า
ไปอย่าหรอ
มั่วมั่ว
หัวละอยู่ไหนวะ
แล้วกูจะกดออกไงอ่ะกดออกจากกล้องไม่ได้
คุณกดที่มันเป็นลูกศรชี้ลงอ่ะ
ผมกดดูกล้องไม่ได้แบบนี้
ไหน ชีวิตไม่มี
ก็ด้านขวาไงขวาล่างอ่ะ ขาวๆอ่ะ
ไม่ไม่ผมกดดูแล้วแต่ว่าผมไม่สามารถเลือกกล้องได้
มันจะปิดยังไงถ้ากูกด กดเขาว่า jump scare ออก
จาก
เฮ้ยบอลลูนบอยบอลลูนบอยบอลลูนบอย อ่ะเราได้ที่แอบละอ่ะกูแอบในนี้แหละ
บอลลูนบอลลูน บอลลูนบอลลูน
กูแอบในนี้แหละไอ้สัตว์ กดดูไฟฉายยัง
เชี่ยอะไรวะ
แล้วมันปิดไม่ได้คืออะไรวะเนี่ยปิดมันปิดไปทางนู้นมันควรปิดไปทางนี้ดิ
คืออะไร ห้องนี้ทำอะไรได้
เฮ้ยทำไมผมกดดูไฟฉายไม่ได้
ไม่รู้ โอเคเริ่มละเกมเริ่มละเกมเริ่มละ
มันไม่มีไฟไม่ใช่
บอลลูนบอยมา แล้วเสียงบอลลูนบอยมาไงวะ
โอ้ย
อืม
โอ้ข้าว
เดี๋ยว
เออรู้แล้วไอ้นี่มันพูดมากอย่างวะ
ตอนแรกตอนแรกตอนแรกมันหันมาหมดทุกตัวเลย ไม่ได้ตาฝาดด้วยตอนแรกมันหันมาหมดทุกตัวเลยในกล้องอ่ะ
ครับ เมื่อกี้ครับ
ไหนวะอยู่ไหนวะ
เคคืออะไร
โอเคเออเงียบสักที
มันมันชื่ออะไรฟ็อกซี่ไหมมันมันมันขยับหรือเปล่าวะหรือชิก้า
ไม่รู้ดิ
กูมองไม่เห็นด้วยซ้
กูจำชื่อไม่ได้ที่ในไอ้กล้องแปดอะไอ้ห้องแปดนั่นแหละ มันกูรู้สึกมันขยับอืม
ผมสามารถดูซ้ายขวาได้แล้วก็
มันไม่ขยับ
เนี่ยชิก้าขยับนี่หว่า
ไฟกลาง
มันแค่ขยับเฉยๆมันแค่ขยับเฉย
ชิก้าขยับ ไอ้เชี่ยกูต้องฟ็อกซี่สัส
ใส่ใส่หน้ากากดูกล้อง ดูดูกล้องให้หน่อยผมดูไม่ได้
เฮ้ยอะไร
ำก็ก็ดูได้ไม่ใช่
ไม่ตอนนี้ผมไม่สามารถคลิกอะไรได้เลย
ตัวอะไรนี่
ว่าอย่างนี้นี่เองกูสามารถกดได้
บอลลูนบอยก็ยังอยู่
อ๋อนี่ไง
ผมไม่ไหวละผมใช้มือถือเล่นดีกว่าดีกว่าใช้คีย์บอร์ดเล่น
ๆก็ปกตินะ
รู้สึก รู้สึกถึงพลังงานบางอย่างนะ
อ้าว คือผมเด้งออกเลยอ่ะ
อ้าว
อ่าเริ่มใหม่เริ่มใหม่เมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิค
อ่าคืนที่สามนะคืนที่สามนะน่ากลัวนะเนี่ย
คืนที่สามนะ
วันวันแอบวันแอบวัน
ที่สามไวจังวะ
แอบวัน กลับมาจากความเดิมตอนที่แล้วนะครับเมื่อกี้มันเกิดข้อผิดพลาดที่ผมแบบร้อนมากที่สุด
ผมกดไง ไอ้บอลบอย คุณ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 เออคุณมามองหน้าไอ้นี่ไปก่อนไอ้นี่แหละไอ้ตัวปัญหาเนี่ย
โอ้
อีฮีฮีฮีบอลลูนบอยเจอกูหลอกแน่ใช่
หน้าน่ากลัวกว่าผีอีก
นี่อะไร
แต่ว่าผมรู้สึกว่าใช้เมาส์กับคีย์บอร์ดเล่นโอเค
เอ้า อ่า โอ้ยลมใครอ่ะ
นี่นะ
บ๊ายบายเพื่อน
เฮ้ยเอาแล้ว มีไฟ
พูดมากว่ะมากว่ะโทรศัพท์เป็น ปิดละโทรศัพท์ปัญญาอ่อน
มีแบตเตอรี่ด้วย
มันควรจะใช้แบตเตอรี่อุ้ยอุ้ยพระเพชรพระเพชร คอยบอกว่าเพชรได้ไหมจ๊ะ
อะไรอะไร
ครับ
พระเพชรพระเพชร
เอาเพชร
ทัดเทนเหรอ
ไอ้พัดใช้อะไรเล่น
ใช้ไฟอย่างประหยัดด้วยนะ
พัดพัดพัดใช้อะไรเล่น
ใช้ไฟอย่างประหยัด
ใครเติมพระเพจอ่ะ พระเพจอยู่ไหนอ่ะ
เวฟกูไปไหนเรา
เฮ้ยพระเพจอยู่ไหนวะ
นี่อะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไงพระเพจ
เฮ้ยเสียงอะไรวะเฮ้ย
จริงเลยวะ
พระเพจอ่ะพระเพจอ่ะ
ฟ็อกซี่ฟ็อกซี่ฟ็อกซี่
สี่
โอ้ฟังสิฟังสิฟังสิ
กดแช่ กดกดแช่มันกดกดกดไฟใส่มันกดไฟใส่มัน
กดกดกด
ไหน
ไปไป
เลย
ไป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 
ไป
ไปได้สักที
ไปแล้ว
ไล่หมาเลย
ฟ็อกซี่มาไงวะ
ไอ้พระเพจพระเพจ
โอ๊ย
พับปี้พับปี้พับปี้ อย่าเรียกมันว่าพับปี้เราเรียกมันพับปี้พับปี้
มา
เราพยายามเรียกเขาว่าพับปี้
เชี่ย
เชี่ย
โอ้อะไรวะเนี่ยทาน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 ไม่เหลือแล้วฮัลโหลทานไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือแล้วโอ้ครึ่งนึง
ตีหนึ่งเองนะ
เฮ้ยใครก็ได้ช่วยช่วยพับปี้หน่อยดิ พับปี้แม่งชอบหมดไวเกมสาม
อุ้ยไปแล้วเมโทซี่ไปแล้ว
มันเป็นคุยแล้วตับต่อยกูดิเหี้ยทำคุยแล้ว
ไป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 
คุยแล้ว
ฐานจะไม่เหลือแล้วไม่เหลือแค่สองสองก้อนนะไม่ใช่
กูแอบแล้วกูแอบแล้ว
แอบทำไม
โอ้เป็นมาเป็นแก๊งคนคนดูดิคนดูแค่แปดดิหายหมดแก๊งเลยอ่ะ
ถ้าขาแคมแปะละ
เออดูดิ หายหมดแก๊งเลยนี่บอลนี่ชิก้า
โอ้ เดี๋ยว
เฮ้ยมันจะหมดแล้วเว้ยหมดแล้วนะเว้ย
ชิก้ามานี่โอเคฟ็อกซี่
ขวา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 
พระเพชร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 
พับปี้พับปี้
กูเตรียมกดนะเว้ยเชี่ย
เร็วเร็วพับปี้พับปี้ช่วยช่วยพับปี้ คือมันจะแบ่งแยกเลยนะจักรวาลหนึ่งจักรวาลสองอะแบ่งแยกเลย ขอแบ่งขอแบ่งแยกจักรวาล
ฟ็อกซี่ฟ็อกซี่
อะไรวะ
มึงมาอีกแล้วเฮ้ยเดี๋ยวผมบัฟเองเดี๋ยวผมบัฟเอง
อุ้ยบอนนี่บอนนี่บอนนี่
ดีไปดิ
บอนนี่บอนนี่
ใส่เลยกูใส่เลย
ไปกลับไปกลับ
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
เออเอาหาย
มันจะหมดแล้วนะเว้ย
เฮ้ยมันยังอยู่อ่ะ
ตอนนี้กี่โมง
พับปี้พับปี้พับปี้
ก็ดูดิ
ตีตีสองเองนะเราจะทานเปลืองไปป่ะ
เราควรหาหาตรงไหน
ซี่มาอีกแล้วฟ็อกซี่ไปอีกแล้วเอาไปที่ฟ็อกซี่นะพี่นี่เหรอ คุณคุณชาโดเฟดดี้แคปแปดชาโดเฟดดี้แคปแปดดูดิ ชาโดเฟดดี้แคปแปด
เฮ้ยชาโดชาโดเฮ้ยชาโด
เออ
เฮ้ยฟ็อกซี่อีกแล้ว
เดี๋ยวจะแปล
เร็วๆชิก้าชิก้าชิก้า
อ๋อชาโดหายอ๋อชาโดหาย ชิบหายละ
ชาโดไปแล้ว
ไม่ชาโดมันจะมาเล่นตูดเราอะดิ
ทำไมบอลนี่
โอเคพอพอโอ้แต่ละตัว
เฮ้ยชาโดชาโดเฮ้ยไล่ไล่ไล่เปิดไฟไล่เปิดไฟไล่
เฮ้ยเชี่ย
เฮ้ยชาโดมาเฮ้ยเฮ้ย
เป็ดเกือบแล้ว
ชาโดอะไรชาโดมันไม่ฆ่าเรา
อุ้ยอุ้ยกูเกือบใส่ไม่ทัน
ใส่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 
โอ้โหกูโดน
ตัวเองชิก้าตายเฮีย
เอาตาย
ใครเฮีย
เออเออเออ
ต้องเป็นตายคู่
กูใส่หน้ากาก
เดี๋ยวมาก่อน
ไม่ตายตาย
charcoal
นะเด็กเด็กขี้
ปวดเขี่ยดิ
โอเคชาโดยังอยู่ชาโดเฟดดี้
เดี๋ยวมาก่อนนะ
พวกมึงโคตรชั่วเลยว่ะพากูตาย กูไปดูชาโดว์ก่อน
อยู่ด้วยกันนี่เลยเหรอ
กูอยากไปดูชาโดว์กูอยากไปดูชาโดว์
ชั่วเฉย
โอ้โหชิกา
ไอ้พวกชั่
ตายอ่ะ
ชาโดว์สวัสดีชาโดว์
ว
เกิด
ไปไหนก็ไปไอ้ฟ็อกซี่เป็ด
สวัสดี
ไปอาบน้ำอะ
เวลาไงวะ
มันมันเจ็บเจ็บ
ไปอาบน้ำแล้ว
พวกคุณฆ่าผมตายนะคุณรู้เปล่าว่าผมเป็นผีมาหลอกพวกคุณอะ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่เชื่อ โม
อุ๊ยเฟดดี้คุณปิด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 
เฟรดดี้มาไอ้หนู
เหรอ
มันกำลังจะเดินเข้าไปหลอกคุณพวกมึงมึงรู้เปล่า
เออ ดูดิด้านหน้าพวกกูอะ
เฮ้ยฟ็อกซี่มาเพื่อนฟ็อกซี่มา
ไม่ก็อยู่นั่นน่ะ
ฟ็อกซี่มา
มา
<laughs> พวกคุณไม่ตายไอ้ชั่วกูขอให้พวกมึงสามขอขอให้พวกมึงสองตัวตาย
ไม่คุณคุณว่าว่าเราต้องเอามันเดินมาก่อน เราจะปิดเปิดกล้องก่อน
เออ
เอ้ยกูมีข่าวดีมาบอกฟ็อกซี่เดินไปหาพวกมึงอีกแล้ว
เฮ้ย
ชาโดว์วันนี้
ไม่มี
ชาโดว์นายมาทำไร นี่ชาโดว์
มันยังยืนอยู่
ชาโดว์ชา
ไม่ดีมันยังยืนอยู่เลยอ่ะ
พัดไปแล้วพัดพัด พัด
คุณปาไปอาบน้ำ
พัด
เฮ้ย
โอเคโอเค
นี่ไหม
ใส่ไว้ใส่ไว้
ชิก้านี่
พัด
เฮ้ยซันซันซัน
ชิก้าอยู่ตรงนี้นะเว้ย
บอนนี่หาย
ชิก้าอยู่เลยเยอะ
บอนนี่อยู่ในท่อบอนนี่อยู่ในท่อ
โอเค
อุ้ย
เฮ้ยนี่บันนี่
หายไปสอง
บันนี่ทอดซ้ายอ่ะขี้นั่งขี้อยู่
รอปิดรอปิดรอปิด
อันนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพับปิดพับปิดพับปิด
ฟอกฟอกฟอกไปแล้วฟอกไปแล้ว
เดี๋ยวจะไปที่นะเว้ย
ฟ็อกซี่ไปแล้ว
เฮ้ยคุณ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 ระวังระวังมันนี่ระวังมันนี่
ชิก้ากำลังจะมุดท่อนะจ๊ะ
ไม่คิดจะหาแบบนี้
ชิก้ากำลังจะมุดท่อ
เชี่ย
เป็ดฟ็อกซิก้าก็มา
เฟรดดี้เดินมา
โอ้ชิพวกมึงรีบตายกันทำไมวะ
โอเคกูมีข่าวร้ายบอกพวกมึงว่า
เออ
ชาโดกำลังจะใกล้เดินละ
กูควรกดเลยดีว่า jump scare on อ่ะ
กูมีข่าวร้ายมาบอกพวกมึงว่าชาโดใกล้เดินละ
ชาโดมันจะสแกนไม่ได้ชาโดมันเป็นตัว Easter egg ชาโดมันเป็นตัว
ไม่ไม่
Easter egg มันจะสแกนไม่ได้
บอลมา
มันแบบกู jump scare on นี่มันไม่ได้กดเลย
พับปี้พับปี้ พับปี้กำลังจะออกพับปี้อยู่ไหนพับปี้
พับเป็ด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 โอ้ไม่ทันไม่ทันออกมันออกมาละ
เออ
อุ้ย
พับปี้
ไอ้มาแล้วกูฟ็อกซี่แบบ
ตีห้าแล้วคุณจะหกโมงแล้ว
พับปี้
จะหกโมงแล้วจะหกโมงแล้วคุณคุณยื้อไว้ยื้อไว้คุณยื้อพระเป็ดไว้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 
พับปี้
หน้าจะมองเนี่ยมันมองหน้าเว้ย
คุณคุณคุณเข้าห้อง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 
เฮ้ย
มันนี่ตอนนี้ยืนยืนตรงเลยนะยืนตรงเคารพธงชาติที่แค่
ไปหมดแล้วไปหมดละ
วิธี
ห้องเราไป
รอรอ
ชิก้าอะไรไม่รู้ตรงเนี้ย
รอรอ
ชิก้าแบบ
เฮ้ย
ชิก้าตรงนี้
ฟอกมาฟอกมา
เฮ้ย
เรียบร้อย
เดี๋ยวเขา
รอ
เรียบร้อย
อุ้ยเป็ด
<laughs> กูเลยอย่างชอบ
ตีห้าแล้วอ่ะเมื่อกี้ตีห้าแล้วอ่ะโอ้ย
รีบตาย
จะผ่านแล้วอ่ะ
เศร้า
คุณจะรีบตายกันแล้วคุณอ่ะ
โหแล้ว
คือรีบตายอ่ะเฮ้ย
เป็ดพิก้าตัวเดียวตายกันหมดเลย
เนี่ยศพ
มาไม่ยอมต่อ
เอาต่อดิ
เอาอีกแล้ว
ไม่ยอมผมกัน
อย่ารีบตายนะเว้ย อย่ารีบตายนะเว้ย
คนเล่นต่อ
เล่นต่อ การนึงอีกการนึง
เอ๊ะห้าคนหกคน
หกคนโอ้
เรามีหกคนเหรอวะ
หกคนมานี้
อย่ารีบตายนะเว้ย
ผมบอกแล้วอย่าให้พับอย่าให้พับปี้มันออก
เราต้องซื้อแบตเพิ่มแบบว่านะ
ใช้ไฟทั้งขยะ
ซื้อเพิ่มซื้อเพิ่มซื้อเพิ่มซื้อซื้อแบตซื้อแบต
เออเออซื้อแบตไว้ซื้อแบตไว้
ก็ซื้อเหรอ
ซื้อแบตได้ไหมวะ มันซื้อแบตได้ไหมวะ
ก็ซื้อ
ซื้อได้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 
มีไฟฉายมีวิ่งเร็วขึ้นมีแสงกล้องมีลม
เฮ้ยกับดักล่อชิก้าว่ะ
ไหนเนี่ยแบบ
ไหนอะแบต ไม่ ไม่น่ามี
เฮ้ย ออกสี่เลยคือเชื่อตัวเชื่ออะไรเนี่ย
แบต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 เครื่องช็อตไฟฟ้า นาฬิกา
นาฬิกาคืออะไรอะ
ก็
เวลาปัจจุบันในช่วงทำงาน อ๋อเห็นเสมอ แต่ในช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น
กูควรเข้าไปเลยดีไหม
อ่า แป๊บหนึ่งอย่าอย่านะ ผมว่าไม่มีว่ะไม่มีก็ไม่เอาดีกว่า
ไม่ใช่
อยู่ไหนกันเนี่ย
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
เฮ้ย เหนื่อย
โทรศัพท์ใครสะท้อนครับ
มามามาคุณมามามา
เฮ้ยรอด้วย
โทรศัพท์ โอ้เชิด รอแป๊บนึง มันมีปัญหาทางบ้านเกิดขึ้น ถ้าไข่มันหล่นเข้าไปก่อน เดี๋ยวป้าหาตั้งไอ้เหี้ย
หมดแล้วเนี่ย
ปิดปิดเลยปิดเลยปิดเลยสำคัญสำคัญ ซื้อแบตยังซื้อแบต
ต้องประหยัดไฟนะครับ ต้องประหยัดไฟ อย่า
ไปไป
อย่ามองกล้อง อย่ามองกล้องทุกคนนะ แบ่งกันมองกล้องนะ
อย่ามองต้องเลยนะ เดี๋ยวผมดูดูกล้อง
เป็นมองกล้องกันสองคนนะ
เลยกับผม
พับปี้พับปี้หมดไวมากเลย
มองกล้องกันสองคนละ
มาก
เขาสี่ไหวอ่ะ
ก๊อกก๊อกมา
ไม่ว่าแต่ชิก้าเอาไม่มีชิก้าอยู่เนี่ย
เฮ้ยผมต้องดูพับปี้ดิ พับปี้พลาดไม่ได้อะพับปี้อะ
ไอ้ใครจะดูกล้องกับกูไหม
ชิก้ากำลังจะเดินชิก้ากำลังจะเดิน
มาดู กูดูอยู่
ไม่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 
ดู
แบ่งไอ้แบ่งกันดูไปช่วงไปช่วงอะ
ดูดูก่อน
เออเดี๋ยวผมดูพับปี้ให้พับปี้มันหมดไว
ตัวเชี่ยอะไรบินวะ
ตัวอะไรบิน
ไม่รู้เหมือนกัน
ตัวมีตัวบินได้ด้วยเหรอวะ
ไม่
น่ากลัวคุณนะแมทอนิกบินได้
ไม่เจ๋งอ่ะตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ
โอ้
ตัวอะไร
บอลหายครับบอลหาย
บอนนี่
ตัวอะไร
ไม่นะบอลบอนนี่เออโอ้ชิก้าก็หาย
คือ
เดี๋ยววะ
คือมันหาย
เออหายหมดเลย
อืมวันนี้ตรงนี้
เฮ้ย โอเค
นี่ก็ที่มาอีกแล้ว
พับปี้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 อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมพับปี้อย่าลืมพับปี้
พับปี้อะไรพับผิด
จะดู
ไม่
ก็เป็น
ปกติในจักรวาลนึงเขาเรียกว่าพับปี้นะเว้ย
ไม่ไม่จังหวัดไหนได้พับปี้
ไม่สด
เรียกว่าปักเป็ดใช่ไหม
ป๊อปปี้ภาคอีสาน
หวัดดีชาลอตหวัดดีชาลอต
กูไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับไฟเฟดดี้เลยดิ
อุ้ย อุ้ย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 ชิก้าหายชิก้าหายชิก้าหาย
เอ้ยหรือเปล่าวะ
ชิก้าหายไปไหน
ตัวอะไรอยู่ข้างหน้าวะ
ฟ็อกซี่ฟ็อกซี่
พระเป็ดชาลอตดี
มากันเฟดดี้
อ๋อเฟรดดี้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 
เออพระเป็ดน่าจะเป็นชาลอต ถ้าพับปี้ไม่รู้อ่ะบันนี่หรือชิก้าไม่รู้อ่ะจำไม่ได้แล้วอ่ะ
ไฟในเฟดดี้
ลุ้นได้ลุ้นได้สองอย่างเสียงอะไรดัง ใส่หน้ากากก่อน
เฮ้ย
พวกคุณอย่าใช้ไฟเยอะสิอย่าใช้ไฟเยอะ
ไม่มาเลย มันยังไม่มาเลยตัว
ดูดูชาลอตให้หน่อยใครก็ได้ดูชาลอตให้หน่อย
ใครวะ
ใครคือชาลอตวะ
ก็พระผิดไง
เออก็บอกเพจมาดิ
แล้วเรียกพระผิดก็จบ
จำชื่อไว้ชาลอตชาลอตพยายามดูชาลอต
ไม่เว้ย
เฮ้ยเฮ้ยฟ็อกซี่มา
กูไม่จำ เฮ้ย ไฟจะหมดแล้วแบตเตอรี่อ่ะ
ชาโดเฟรดดี้มาละ ชิก้าบอนนี่กำลังมาละ
ไฟจะหมด อย่างอะไรวะ เออแต่เขาไม่นั่งขี้อยู่
ไม่ถึงที่เรา
เฮ้ย
โอ้โหกูตายแล้ว
เฮ้ย
ตัวอะไร
สาวสาวคนถูกฆ่าโดยสาวสาวโอ้โห ชื่อแม่ชื่อ ชื่อชิก้าคนไปเอาอ่ะ
โคดอน มันมีเวอร์ชันอนิเมะด้วย
แค้นว่ะ
ก็เหลือแต่กูเลย
มาทำไมสอง
ชิก้ามาโคตรไว
มึงมาทำไมสองตัว
ตายทีก็สองตายทีก็สองคนอ่ะคือใครไปจะไปใส่ทันวะ อยากรู้อ่ะ
มึงมึงช่วยกูดูหน่อย
ผมไง
ใครมันมาวะโอ้สองตัวเลย
โอ้ยเยสชาโดเฟรดดี้ว่ะเยส
กูใส่อะ
ไปดูไอ้ไก่เอ้ยมันอันนี้ไม่ใช่เหรอวะไม่ใช่ชาโดดิ
ช่วยดิ
อะไรวะ
มันคือชาโดมันคือชาโดเฟรดดี้ไม่ใช่โกลเด้น
เอ้ยชาลอต สวัสดีชาลอตสวัสดี
มึงทำอะไรช่วยกูก่อน
ตัวเนี้ยชื่อชาลอตด้วย
มันคือชาโดเฟรดดี้เว้ย
ไอเนี่ย
ไม่ชาลอตน้ำมันผู้หญิงโอ้คุณคุณสองไฟด่วนสองไฟด่วนมันมาสามตัว
โอ้โห
เนี่ย
ชายหยุดก่อน
ยืนเป็นบอยแบนด์เลย
ชาย ฮัทมึงช่วยกูด้วยมึงอย่าใส่อย่างเดียว
ยิงเลย
ยืนเป็น
เลย
ใช่ดูโครงเหล็กข้างใน
บอยโอ้โหสี่ตัวโอ้โหสี่ตัวโอ้โห
ไอ้มาสู่เอ็ม
ไม่ช่วยอะไรกูเลย
วัดสายเลยสายแล้วสายแล้ว
ไม่ช่วยอะไรกูเลย
เอ็ม
เอ้ยผมอยากดูโครงเหล็กของเฟสดี
มึงไม่ช่วยกูเลย
โอ้คง
มึงไม่ช่วยกูเลยวะ
คงเหล็กของ
กูใส่หน้ากากหลงมันอยู่
เอ้ย
มึงก็ถอดดิมันยังไม่มาเลยเนี่ย
ชิก้าชาลอตดิ
ไหนวะ
ชาลอตเอ้ยไม่ใช่ชาลอต
ไอ้
ไม่ ไม่รู้
อะไรวะ ตอนนี้จำจำจักรวาลของภาคแรกจำไม่ได้แล้วคือลืมไปหมดแล้วไอ้เรื่องจักรวาล
กูไม่ดูซ้ำอ่ะ
ช่างมันเถอะ
ช่างมัน
เออ
อ๋อนี่ไงชาลอต
หายไปเร็วเลย
ชาลอตอยู่นี่
ชิก้าเออชิก้าบอดี้เฟสตี้ฟ็อกซี่จบ
เอ้ย พับปี้อ่ะดูพับปี้ยังอ่ะ
ไม่ใส่อะ
เอ้ยไม่ใช่ดิ
กูดูไปแล้วไอ้เหี้ยระดับกู
พับเป็ดชาลอตดิ พับเป็ดคือชาลอต
ไม่
พับบี้ก็พับบี้ก็ชิก้าไงพับบี้ก็ชิก้าจำจำได้แล้วจำได้ละ
มึงเลิกเถอะมึงเลิกเถอะ เลิก เสียงเชื่อแล้ววะ
ไอ้ เนี่ยเว้ยไม่ใช่ถูกแบบนี้
ใครเป็นพี่ชาติ
เฮ้ย
บอลลูนบอลกำลังไป
ใครมันให้ให้
บอลลูนบอลกำลังไป
เฮ้ยมึงอย่ามา
กำลังไปเลย ไปเดินกันทั่วร้านหมดแล้วเดิน
อย่ามา
เอ้ย
กันทั่วร้านหมดแล้วตอนเนี้ย
เตรียมเตรียมตัวได้ยินเขาว่ามุดท่อได้เลย
เสียงเชื่อแล้ววะ
ตอนนี้บอลลูนบอลกำลังมุดท่อมุดท่อหนึ่ง
พัดมึงใส่อะ
มุดท่อสองให้ ให้กำลังเดินไป
พัดมึง มึงไม่ช่วยอะไรกูเลย
ให้กำลังเดินมาฟ็อกซี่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 มา
ชาลอตมุดไปแล้วเอ้ยไม่ใช่
พัดมึงทำอะไรอยู่เนี่ยมึงมึงกูนิ่งอยู่เหรอ
พับบี้พับบี้มุดไปแล้ว
มึงกูนิ่งอยู่
จะไป
พับบี้กำลังจะไปพับบี้กำลังจะไปพับบี้พับ
มึงมาล้าง
เนี่ยมึงไม่ช่วยอะไรกูเลย
บี้กำลังจะไป
ไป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 มันไปแล้ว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 
ไม่ช่วยอะไรกูเลย
มึงเจอกูช่วยมึงกูไม่เคยเล่นเลยสัตว์
ไม่ดู
กูก็ไม่เคยเหี้ย
ไม่ดูไม่ดูทางช่องแอร์บ้างอ่ะ
มึงเคยเล่นนี่อะไรมึงไม่สน
เออมึงดูช่องแอร์บ้างดิ
มันมาแล้ว
ดูช่องแอร์บ้างดิ เฟตตี้มึงก็มองโอ้ยเหี้ยมึงนั่งขี่ตัวนึง
ขอขออภัยนะครับขออภัยที่
ชิก้ากำลังไป
เฮ้ย
ชิก้าไปแล้ว
ชาลอตชาลอตชาลอตมาชาลอตมา ชาลอตไปชาลอตไปดีมากดีมาก
โอเครอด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 
เอ้ย
ชาลอตอะไรล่ะ ยังไม่ใช่ชิก้า
ใครใครชาร์จเหรอ
เฟสมาเฟสมา
ชาลอตลินลินไง ชาชาลอตบิ๊กมัมชาลอตลินลิน
อ๋อไปหมดเลยเว้ย
เอาเอา ไปกันหมดเลยแล้วคุณพัดใส่ไม่สนใจโลก
คือไม่สนใจเลยไม่ช่วยกูเลย
แบบเพราะ เพราะเพราะจะดีทุกแบบ
ไม่ช่วยกูเลยเหี้ย
โอ้ยผมแหลกโอ้ยโอ้ยผมโอ้ยโอ้ยโอ้ยผมแหลก
ไม่ช่วยกูเลย
ไฟหมดแล้วไม่ใช่
อ่า
โอ้ยโอ้ยผมแหลกผมแหลกโอ้ย
มึงมา ไม่ช่วยกูเลยไม่ช่วยช่วยกูเลย
ลดลดกราฟลดกราฟิกด่วนๆลดเลย
ดูท่อก็ได้ดูท่อก็ได้
ไม่ไม่รู้ตั้งแต่แรกว่ากราฟิกดิ
ใครมันมาวะ
ลดแล้วลดแล้ว
ช่วยดูท่อหน่อยก็ได้
ลดเหลือ โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหยุดคลิป
เสียว
มาทำคลิปอยู่กูทำคลิปอยู่
โอเคโอเคคุณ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 ไอชิก้าชิก้าบูทอไปแล้วชิก้าบูทอไปแล้ว
เสียงเชื่อแล้ววะ กูเห็นอยู่เฮ้ย
โอ้ย
เช็ดเช็ดกูตัวแบก
โอ้ ยผ่านแล้วเว้ย
อ่ะ
เช็ดเช็ดกูตัวแบก
Let's go
Let's go ผ่านแล้ว
ดูท่อ Let's go
อย่าเอา
กูตัวแบกแล้ว
เอาเป็นว่า ชีวิตหนึ่งแล้วกัน
อ่ะ
เอาเป็นว่า
เอ้ยกราฟิกนี้โอเคหน่อย
กูไม่รู้จะทำไงต่อ
มึงไม่ช่วยเชี่ยอะไรกูเลย
ไม่แหลกเป็นตาย
กูไล่มึงออก
ไล่ออกทุกคน
เออ
ยอมเลยเล่าโกง
ดีไล่เนี่ยกูก็ลาออกเหมือนกัน
งานนี้งานนี้ไม่งานนี้ไม่ต้องทำ
ไม่จำเป็น
ออกประตูดิ
ออกไปเลย ออกแล้วหลังออกบ๊ายบาย
เรา
ตีคืนถัดไป
เรา
คือต่อไป
เลย คืนถัดไปเลย
เฮ้ยเล่น เล่นต่ออีกเลย
เล่นทีห้าคนเลยเหรอวะ
เล่นต่ออีกคืนหนึ่ง หกคนด้วยซ้ำอ่ะถ้ากดอีกคนอ่ะ
อุ้ย เหลือสามคนนะครับตอนนี้ หรือเปล่า
ดูดิ
จะเป็นไงวะถ้าเกิดล่าท้าผีไฟแนนซ์เฟรดดี้สิบหกคนอ่ะ
เออใช่คุณฟันหาย
ใช่กูลาออก
คุณฟันลาออก
ไม่มีเกมอื่นด้วยเหรอ
เออเล่นนี้ให้จบ
ไอ้เหี้ย กูเจอแบบ
เล่นนี้จบผมลงคลิปเลยอ่ะ
โอเคมา งั้นเราจะมาปิดจบหน้านี่แหละปิดจบหน้านี่แหละ
เดี๋ยวเกมอื่น ในสามคนพอดีเลยเนี่ย ใครอยู่ส่วนไหน
แต่เราไม่สามารถเปลี่ยนเปลี่ยนมองได้นะ
เอาไปคลิปมาไหน
อุ้ยเชี่ยกูเจอแบบที่มีเดโมเดโมโกก้อน
ปิดคลิปตรงไหนอ่ะปิดคลิปที่ฮัลโหล
เฮ้ย ด้านหน้านี่ไงด้านหน้าเฟซดีเนี่ย
ปิดทำไมอะเล่นต่ออีกคืนดิ
ไม่ไม่
ตานี้
ไม่
ไม่เล่นเว้ย
จบก็ปิดเลยอ่ะ
ก่อน ก่อน ไม่ไม่ไม่ก่อนก่อนปิดคลิปเราเดินไปเลยเรากลัวอะไรอ่ะไม่มีอะไรกลัวแล้วเลย
เออ เออใจแบบ
ว่า
ขอบ๊ายบาย
เกม
กลัวมาดิ
ละกัน
มาดิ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 
เหี้ย มองไม่เห็นเว้ย
ใครจะไปก็ไปเถอะ
หากูรู้ด้วยมึงแอบเออ
ไม่น่าผมปิดโทรศัพท์
ก็ไม่มีอะไรก็ปิดดิ
มันก็จะวิ่งมาหลอกเราอย่างนี้ไง
มันก็เดินกลับมา
เฮ้ยประเทศประเทศประเทศบ้า
แล้ววะ เออ
จิ้งจกคนจกกันเลยจิ้งจก
เป็น
เป็น
อะไรคือกู
แปล แปลไทยโคตรเปลืองเลย
พวกเองชั่วมากเลยนะทิ้งข้าไว้คนเดียวเนี่ย
มึงไม่ชัวร์เหมือนกัน
โอ้โหพับปี้มึงมาไงเนี่ย
เอาละครับก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอจบไปก่อนนะ
ชาลอตมึงมายังไงกูแค้น
คลิปนี้ขอจบไปก่อนเพียงเท่านี้นะคุณฟิวหัวร้อนแล้ว ทุกตัวเดินวุ่นวุ่นวาดกันไปหมดเลย
ขอจบกันเพียงเท่านี้นะเจ้า หวัดดีเจ้า